เผยสเปคครบ Huawei Enjoy ยี่สิบ Plus ห้า จี ใช้ชิปจาก MediaTek จอไร้ขอบไร้รอยบาก พร้อมค่า refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ ให้กล้องหลัง สี่ ตัวทรงกลม เผยสเปคครบ Huawei Enjoy ยี่สิบ Plus ห้า จี ใช้ชิปจาก MediaTek จอไร้ขอบไร้รอยบาก พร้อมค่า refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ ให้กล้องหลัง สี่ ตัวทรงกลม ไม่กี่วันก่อนหน้านี้ครับ เคยมีภาพ render และสเปคบางส่วนของสมาร์ทโฟนรุ่น Huawei Enjoy ยี่สิบ และ Huawei Enjoy ยี่สิบ Plus สองสมาร์ทโฟนระดับกลางรุ่นใหม่ ถูกเปิดเผยมาบ้างแล้วนะครับ ล่าสุดก็ได้มีภาพตัวเครื่องจริง พร้อมเผยสเปคแบบครบเครื่องของสมาร์ทโฟนรุ่น Huawei Enjoy ยี่สิบ Plus ตัวท็อปของซีรีส์นี้ออกมาก่อนงานเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยภาพชุดนี้ถูกเผยออกมาจากเว็บไซต์ Slash Leak แหล่งข่าวหลุดรายหนึ่งครับ จากภาพจะเห็นได้ว่าสมาร์ทโฟนรุ่น Huawei Enjoy ยี่สิบ Plus มีดีไซน์ฝาหลังที่มีความเงางาม ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัว เรียงอยู่ในกรอบโมดูลทรงกลม คล้ายกับรุ่น Huawei Mate สามสิบ Series โดยมีความละเอียด สี่สิบแปด ล้าน แปด ล้าน และ สอง ล้านพิกเซลครับ และมีหน้าจอแสดงผลแบบไร้ขอบไร้รอยบาก ขนาดอยู่ที่ หกจุดหกสาม นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus มีค่า refresh rate ระดับ เก้าสิบ เฮิรตซ์ ใช้ชิปประมวลผลจากทาง MediaTek กับรุ่น เอ็ม ที หกแปดห้าสาม ที่รองรับการเชื่อมต่อเครือข่าย ห้า จี ให้แรมมาที่ หก กิก และรอมที่ หนึ่งร้อยสิบแปด กิก รันด้วยระบบปฏิบัติการ Android สิบ ครอบทับด้วย อี เอ็ม ยู ไอ สิบจุดหนึ่ง ตั้งแต่แกะกล่องครับ พร้อมแบตเตอรี่ขนาด สี่พันสองร้อย มิลลิแอมป์ที่รองรับระบบชาร์จเร็ว สี่สิบ วัตต์อีกด้วยครับ แต่ตอนนี้ครับ ยังไม่มีข้อมูลเรื่องของราคาของสมาร์ทโฟนรุ่น Huawei Enjoy ยี่สิบ Plus เผยออกมานะครับ เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ